สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่เปิดซิงเกิลออกมาใหม่ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้กำลังฮอตกำลังฮิตครับพี่น้องเอาเรามาฟังพร้อมกัน แล้วก็ว่าเป็นจั่งใดลองมาฟังพร้อมกัน ผมจะเปิดให้ฟังครับ ถ้าผู้ใดยังบ่เคยได้เข้า เข้าไปเบิ่งนะครับ ให้เข้าไปเบิ่งใน YouTube YouTube ครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา
Indie Record สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เข้าไปเบิ่งเลยครับ
ยืนเมา ก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาว
ได้ยินบ่ครับ
เสียงเขาอ่านควันให้หักยืนมันโลดเด้อสมเจ้า ยืนหนึ่ง
ผมเบิ่งแล้วนี่
ในใจ แม่นเขา น้องได้ยืนเมา
ได้อารมณ์ขนาดครับ
บังเขากอดอา
เป็นเพลงที่ซึ้งครับ
ย
ฟังครับ ฟังไปพร้อมกันครับเดี๋ยวเรามาคิดพร้อมกัน พี่น้อง
หัวใจเสียหลัก หัวสักสมวยถึกนอก แค้นคักจนเว้าบ่ออกเมื่ออายมาบอกว่าเลิกกันซา
โอ้ได้อารมณ์ขนาดครับ
พลาบ่อยู่บุญฮักบ่ฮอดจอดบ่เป็นท่า เจ็บปานว่าถูกฟ้าผ่าลงเอิกข้างซ้ายน้องจนพังมุน น้ำตาอุ่นๆไหลหาดใจมันปวดเจ้าเจ้า
โอ้โห
โอ้โตว่าน้องแพ้เขา คนใหม่ของเจ้าก็เข้ามาลุน
โอ้สุดยอดครับ
ขอบคุณเด้อจ้าที่ยังอุตส่าห์แจกซองบอกบุญ ขอบใจที่มันเสียศูนย์มาร่วมงานเจ้าเมื่อเขาเฮือนหอ ยืนหนึ่งแม่นเขา
อืมไม่เข้า ยืนเมา
ยืนเมาก็คง
ก็คงแม่นน้องโอ้โห
แม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง
หัวใจ ฟัง
ยาว เสียงเขาอ่านควันให้หากินมันโลดเด้อ
ได้อารมณ์ครับ พี่น้องเข้าไปฟังเบิ่งครับเข้าไปฟัง เข้าไป
สมเจ้า
ชม เข้าไปกดไลค์กดแชร์ครับ
ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอา ย
ดนตรีดีครับพี่น้อง เป็นเพลงที่ซึ่ง ดนตรีดี ม่วนเพราะ น้ำเสียงของน้องของอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่โอ้ใสมากครับใสหลาย ขอไปฟังเบิ่งนะครับเด้อ คนที่เล่น เอ็ม วี นี่ก็สิมี ปันปัน เป็นนางเอกครับ แล้วก็สิมีน้องไม้ คู่กับอ๊อฟ สุรพลครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพัง ยาว
โอ้
เสียงเขาอ่านขวัญให้หักยืนมันโลดเด้อสุมเจ้า
สุดยอด
ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืนเมาบังเขากอดอายยืนหนึ่งในใจ
โอ้โห สุดยอดครับพี่น้อง
แม่นเขา น้องได้ยืนเมา
โอ้
บังเขา กอดอา ย
เออพี่น้องครับ รู้สึกว่า อารมณ์อารมณ์เพลงได้ครับอารมณ์เพลงได้สุดยอดเลย ตรงที่ ลงท้ายแบบโอ้โหโอ้โห ขนลุกครับ นี่ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีการ พัฒนาเพลง พัฒนา น้ำเสียงหรือหลายๆอย่างมีการพัฒนาแม้แต่การการเว้าการสื่อสารกับ ผู้ชม หน้าเวทีนี่น้องก็มีการพัฒนา เริ่มมีการพัฒนามีการเว้าการ กับ เอฟ ซี กับแฟนคลับหลายขึ้น นี่คือว่าน้องบ่ได้หยุดยั้ง อีกอย่างหนึ่ง น้องมี มีสิ่งที่ดี นอกจาก ที่มีพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆแล้วน้องยังมีคนคู่ใจอีกคน คือครูหมอนอิง ครูหมอนอิงเป็นคนที่มีฉลาดหลักแหลมสติปัญญาดี ซอยสอนน้องแล้วก็คำ ประคับประคอง ให้คำแนะนำ กับน้อง ถือว่าเป็นคนที่ เหมาะสมที่สุดที่ถูกต้องแล้วที่ว่าบอสโจ ได้เลือก ครูหมอนอิงคำว่าเป็นผู้ติดตามเป็นผู้ ยังไงว่าเป็นผู้ ผู้จัดการส่วนตัวของน้องไปเลย นี่ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีอะ เพราะว่าสิ่งที่น้องบ่เคยรับรู้นี่ครูหมอนอิงสามารถถ่ายทอดหรือว่าแนะนำหรือบอกน้องน้องได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ผมก็เห็นนำเด้ การที่ครูหมอนอิงออกมาเว้ามื้อวานนี่ก่อนนี่ครับ ถือว่า เป็นคนที่ฉลาดอะวิเคราะห์ คิดวิเคราะห์ เข้าใจในหลักการ เข้าใจในการวางแผน หลักการและเหตุผลนี่ การวางแผนนี่ ถือว่าน้องหมอนอิงเข้าใจ เข้าใจในหลักการพวกนี้ดี เพราะงั้นบ่สามารถที่จะว่าประคับประคองน้อง หรือให้คำแนะนำได้ได้ดี ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญอีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ก็ขอชื่นชมบอสโจ ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่ที่ให้เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับบุคลากรที่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าบอสโจให้ความสำคัญกับทุกคน ตามที่ผมติดตามมาตลอดนี่ตั้งแต่ก่อนน้องอุ๋งอิ๋งสิเข้ามาผมติดตามมาตลอด แล้วก็พอน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ ผมติดตามนี่แทบบ่ได้บ่มีระยะห่างเลยครับว่างจากงานเบิ่งครับ ถือว่าขอบตาดำคนหนึ่งก็ได้ ถือว่าเราสิอยู่ต่างต่างแดนก็ตาม แต่ว่าเราก็ยังมีเวลาที่จะติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญ และอีกบุคคลหนึ่งที่พลาดบ่ได้ก็คือว่า คนที่อยู่เบื้องหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่แหละบุคคลที่สำคัญที่สุดเฮ็ดให้หน้าตาสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีความสวยงามนั่นก็คือแดนเซอร์ นักดนตรี ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งคอนวอย ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครบสมบูรณ์หรือว่าให้กำลังใจกับทุกคนครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องอย่าลืมครับซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ สวัสดีครับ